วอลเลย์บอลหญิงไทยไม่ง่ายศึกลูกยางเนชั่นลีก 2025 ปรับรูปแบบใหม่พร้อมเพิ่มทีม วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 วอลเลย์บอลเวิลด์ออกมาประกาศรูปแบบใหม่ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชั่นลีก 2025 โดยจะเพิ่มทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันเป็น 18 ทีมจากปกติ 16 ทีมรวมทั้งจะไม่มีแบ่งเป็นทีมหลัก Core Teams และทีมท้าทาย Challenger Teams อีกแล้วส่วนเนชั่นลีกปีนี้ VNL 2024 จะไม่มีการตกชั้น โดย VNL 2025 นำ 16 ทีมที่ลงแข่งในปีนี้ไปแข่งขันเช่นเดิมแต่ทีมที่ได้แชมป์ Challenger Cup 2024 และทีมที่อันดับโลกดีที่สุดที่ยังไม่ได้แข่งเนชั่นลีกฤดูกาลหน้าจะได้สิทธิ์ลงแข่งเนชั่นลีก 2025 ด้วยทำให้เพิ่มมา 2 ทีมรวม 18 ทีม ขณะที่ปี 2025 ทีมอันดับ 18 ต้องตกชั้นปีต่อไปจะถูกแทนที่ด้วยทีมที่อันดับโลกดีสุดที่ยังไม่ได้สิทธิ์แข่งขันในฤดูกาลนั้น สำหรับวอลเลย์บอลชั่นลีก 2025 รอบแรกจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มกลุ่ม 6 ทีมแข่งขัน 3 สัปดาห์รวม 12 แมตช์เท่าเดิมที่แต่ละทีมต้องแข่งรอบแรกแต่ละสัปดาห์จะลดจำนวนวันแข่งลงเหลือเพียง 5 วันปกติแข่ง 6 วันส่วนรอบสุดท้ายยังคงใช้เกณฑ์เดิม 8 ทีมรวมเจ้าภาพ